Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus PRERUNNER ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมนะฮะ Toyota Revo นะครับ สีขาวสวยเลยทีเดียวนะครับ ผมมากับโฉมใหม่หน้าหล่อนะฮะ คันนี้นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น หากว่าใครสนใจอยู่เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ สภาพเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สีขาวด้วยนะครับ คันนี้ สำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus นะฮะ PRERUNNER นะครับผม มาด้วยโฉมใหม่เลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยลายดำสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ใครที่หายกสูงนะฮะ Revo นะครับ ต้องบอกว่าได้ออปชั่นครบกันเลยทีเดียว นะฮะ กระจกนะฮะ แสดงสถานะไฟเลี้ยวด้วยนะครับ น่ะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ สีขาวด้วยนะครับ สวยๆเลย PRERUNNER นะ ไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะบรรทุกนะครับ หรือจะใช้นะฮะในครอบครัวสบายสบายเลยนะครับ คันนี้ อันนี้ได้ติดอันนี้ไปใหม่นะครับ กันชนท้ายนะครับ ได้ของใหม่เลยนะฮะ สวยมากๆนะครับ คันนี้ กับ Revo นะฮะ เครื่อง สองพันสี่ นะครับ นะให้กำลัง ที่ดีนะครับ แล้วก็แรงที่ดีด้วยนะครับ แต่ประหยัดน้ำมันนะฮะด้วย Toyota Revo นะครับผม นี่โฉมนี้สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวครับ ดอกเบี้ย สี่จุดสี่สี่ เท่านั้นนะ ถูกมากๆนะครับ คันนี้เป็นแบบ Open Cab นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ภายในหุ้มหนังสีดำกันเลยทีเดียว สวยนะฮะ สวยทุกมุมมองนะครับ หุ้มหนังสีดำมานะฮะ หนังอย่างดีด้วยนะนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นี่ มาด้วยสไตล์สวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น J พัดนะครับ พวงมาลัยยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะฮะ ยังไม่มีมัลติฟังก์ชันนะครับ ถ้าเป็นมัลติฟังก์ชันก็จะเป็น E นะฮะ นะ นี่เป็นตัว J พัดนะครับผม สวยมากๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีดนะครับผม แล้วก็มีปุ่ม Eco ปุ่ม Power ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ดูรวมๆก่อนแล้วกันนะฮะ มาด้วยหน้าจอแบบ เรียกว่าธรรมดานะครับ ตามฉบับของ Revo รุ่นนี้นะครับผม นะ นะ กระจกนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าได้ตรงนี้นะ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู มาสตาร์ทรถดูกันนะครับ คันนี้มาด้วยกุญแจรีโมทหรือกุญแจนะครับ หนึ่งดอกนะครับ กุญแจหนึ่งดอกนะฮะ อ่ะ นะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะคันนี้นะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าสภาพสวยเดิมนะฮะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ หากซื้อไปภายใน สาม วันนะครับ ตรวจเช็คเจอนะครับ เพียงคืบเดียว ชนพลิกคว่ำนะครับ จมน้ำเรายินดีรับคืนนะครับ ให้ค่าเสียเวลาอีก หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะฮะกล้าการันตีนะครับคันนี้นะ นะคันนี้ก็ด้วยมาด้วยหน้าจอนะครับ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ มี ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมนะแต่ว่าในส่วนของ อ่ามีบลูทูธด้วยนะ มีบลูทูธด้วยนะตรงนี้นะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในรุ่น J นะฮะ นะแอร์ก็เป็นระบบ manual นะฮะ manual นะครับ หมุนมือเอานะครับ หนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวอยู่นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ระบบ manual นะครับหก speed นะครับ เกียร์ R นะครับ ตบซ้ายสุดขึ้นบนนะ คือเกียร์ R แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนเราตีดทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตีดตีดตลอดนะครับ ส่วนระบบตรงนี้นะครับ เป็นระบบ Eco Mode นะครับ ก็คือระบบให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่ถ้าเอาโหมดแรงนะครับ Power Mode นะฮะ ตรงนี้ก็โหมดแรงยิ่งขึ้นนะครับ ก็กินน้ำมันขึ้นนะฮะ แต่ว่าแรงขึ้นนะครับ ก็สมดุลกันนะครับผม ที่วางแก้วที่วางของต่างๆ ถือว่าจักว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แอร์แบ็กสองลูกฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับครับผมคันนี้ โอเค ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ กระจกแบบพับไฟฟ้าได้นะครับ นี่ทุกอย่างใช้งานสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผม กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เอารถยกสูงนะครับ Revo ด้วยนะครับ Toyota ด้วยนะครับ ไปใช้คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับ นะคันนี้อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ บอกไปแล้วว่า รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ นะเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับนะ นะน็อตเดิมนะทุกอย่างเดิมนะครับ เพจต่างๆนะครับคันนี้น็อตไม่มีรอยขันเลยนะครับ น็อตไม่มีรอยขันเลยนะครับ จุด mark โรงงานต่างๆนะครับ เดิมนะครับ เครื่องไม่มีการซ่อมต่างๆ ใดๆทั้งสิ้นนะฮะคันนี้นะครับ รับประกันนะฮะ คุณภาพนะครับ โดยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ หก เดือนหนึ่ง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ หากนะท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ เซลโยนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดต่อที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หนึ่ง นะครับ หรือที่ ไลน์ อาร์ แซด สี่ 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 นะครับ ยินดี บริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus PRERUNNER ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เอาไปใช้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ